เมื่อ 13 ปีที่แล้ว Avatar คือปรากฏการณ์ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่โดดเด่นด้วยงาน Visual Effect และงานภาพ 3 มิติล้ำสมัยสุดตื่นตา ที่ไม่เคยมีในหนังเรื่องใด ปี 2022 JamesCameron ได้นำพาวิสัยทัศน์และความทะเยอทะยานของเขา กลับมาสานต่ออีกครั้งใน Avatar The Way of Water ภาคต่อที่ห่างจากภาคแรกนานนับทศวรรษ beartai BUZZ ขอพาทุกท่านดำดิ่งไปพบกับต้นกำเนิด แรงบันดาลใจ เบื้องหลังการทำงานอันยาวนาน 13 ปี กว่าจะเป็น Avatar The Way of Water จุดเริ่มต้นของ Avatar The Way of Water เริ่มต้นในปี 2010 เมื่อ JamesCameron ผู้เขียนบท โปรดิวเซอร์ และผู้กำกับ มีไอเดียที่อยากจะสร้างภาคต่อของหนังเรื่องนี้ออกมาในรูปแบบไตรภาค ขยายเรื่องราวของชาวนาวี บนดาวแพนดอร่าจากภาคแรกออกไป โดยเนื้อหาในภาคต่อนี้จะเชื่อมโยงกับรายละเอียดในภาคแรก เพื่อปูเรื่องไปสู่ภาคที่ 2 และ 3 และเขาจะถ่ายทำด้วยวิธี back to back filming หรือการถ่ายหนังทั้งสองภาคแบบต่อเนื่องรวดเดียว ในภาค 2 จะเป็นการพาคนดูไปสำรวจโลกใต้มหาสมุทรบนดาวแพนดอร่าในช่วงเวลาที่ห่างจากเหตุการณ์ภาคแรกนานถึง 10 ปี เขาจึงต้องระดมทีมเขียนบท เพื่อพัฒนาเรื่องราวทั้ง 4 ภาคให้เสร็จ โดยนักเขียนบทในทีมแต่ละคนจะนำโครงเรื่องที่ได้จากคาเมรอนไปพัฒนาเป็นบทที่สมบูรณ์ แต่ด้วยการแก้ไขบทอันยาวนาน รวมทั้งการที่คาเมรอนต้องการให้เนื้อเรื่องของทุกภาคมีความสอดคล้องกัน ซึ่งคาเมรอนก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ขั้นตอนการเขียนบทนี้เองที่ทำให้ตัวหนังอวตาร2ล่าช้ามานานกว่าทศวรรษ โดยเฉพาะบทดั้งเดิมของภาค 2 ที่มีชื่อว่า Avatar The High Ground ความยาวกว่า 130 หน้ากระดาษ ที่ใช้เวลาเขียนนับปี แต่ก็ต้องถูกทิ้งไปแบบน่าเสียดาย เพราะคาเมรอนมองว่ามันยังไม่มีความพิเศษมากพอ นอกจากนี้เขาและทีมเขียนบทยังต้องทำงานหนักในการค้นหาสิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นในภาคแรก นั่นจึงทำให้เขาเกือบจะไล่ทีมเขียนบทออก เนื่องจากคาเมรอนไม่ต้องการให้ทีมเขียนบทสอดแทรกไอเดียแหวกแนวลงไปในหนัง สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดในบทหนังก็คือ ความเชื่อมโยงจากหนังภาคแรก และการค้นหาหัวใจที่ทำให้ตัวหนังภาคแรก ประสบความสำเร็จอย่างงดงามต่างหาก อวตารภาค 2 และ 3 เริ่มเปิดกล้องถ่ายทำซีนสำคัญ อย่างฉากใต้น้ำในเดือนสิงหาคมปี 2017 ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และมีกำหนดฉายใหม่ในปี 2020 ก่อนหน้านี้คาเมรอนได้ทำการทดสอบถ่ายทำใต้น้ำร่วมกับเหล่านักแสดงของเรื่องทั้งแซม เวอร์ธิงตัน โซอี ซัลดานา SigourneyWeaver StephenLang และนักแสดงชุดใหม่อาทิ KateWinslet JemaineClement และ CliffCurtis เพื่อให้มั่นใจว่านักแสดงเหล่านี้จะสามารถดำดิ่งลงไปแสดงใต้น้ำได้จริงๆ จากการที่เขาเองก็เคยถ่ายทำหนังที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับใต้ท้องทะเลทั้งเรื่อง The Abyss และ titanic รวมทั้งสารคดีใต้โลกทะเลลึกที่เขามีส่วนร่วมอีกหลายเรื่องทำให้คาเมรอนเข้าใจศาสตร์และศิลป์ของการถ่ายทำใต้น้ำมากยิ่งขึ้น จนนำไปสู่การเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจในอวตารภาคนี้ ซึ่งในปี 2011 คาเมรอนได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาได้ออกแบบระบบนิเวศมหาสมุทรเพื่อใช้ในหนังภาคนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว และเพื่อจำลองโลกใต้น้ำให้สมจริง ทีมงานต้องใช้เวลานานถึง 1 ปีครึ่ง ในการพัฒนาขั้นตอนการถ่ายทำเทคนิค motion capture ใต้น้ำที่ไม่เคยมีหนังเรื่องใดทำมาก่อน จริงๆ แล้วคาเมรอนเองก็ไม่ได้ปฏิเสธเทคนิคการถ่ายทำแบบดั้งเดิม ด้วยการให้นักแสดงห้อยตัวบนสลิง แล้วใส่ Visual Effect ตกแต่ง เพื่อให้ดูเหมือนถ่ายใต้น้ำ เขาจึงให้ทีมงานลองถ่ายช็อตตัวอย่างเพื่อมาดูเปรียบเทียบกัน แต่สุดท้ายคาเมรอนก็พบว่าการให้นักแสดงถ่ายทำในน้ำจริงๆ สามารถเนรมิตฉากใต้น้ำบนดาวเพนโดราได้ออกมาสมจริงมากกว่า เขาจึงเริ่มต้นสร้างแท้งน้ำขนาดใหญ่ ความจุ 900,000 แกลลอน เส้นผ่าศูนย์กลาง 12 เมตร เพื่อใช้สำหรับถ่ายทำโดยเฉพาะ รวมทั้งยังอัปเกรดอุปกรณ์กล้อง และอุปกรณ์ motion capture ใหม่ทั้งหมด เพื่อรองรับการถ่ายทำใต้น้ำอีกด้วย โดยเทคโนโลยีสร้างภาพ 3 มิติที่เรียกว่า Fusion Camera System ที่คาเมรอนพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ถ่ายทำในหนังเรื่องนี้ ยังส่งอิทธิพลต่อบรรดาหนัง 3 มิติรุ่นหลังอีกหลายเรื่องในเวลาต่อมา ใน Avatar The Way of Water ก็เช่นกัน คาเมรอนก็ยังคงยึดมั่นในหนัง 3 มิติ ที่เขาเชื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ในโรงหนัง ที่ไม่สามารถหาได้จากการชมผ่านสตรีมมิ่งที่บ้าน นอกจากนี้เขายังต้องการยกระดับการถ่ายทำภาพ 3 มิติ ให้ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าภาคก่อน วิสัยทัศน์ของคาเมรอนในตอนแรก เขาต้องการที่จะพัฒนาเทคโนโลยี 3 มิติ ที่สามารถรับชมได้ด้วยตาเปล่า โดยไม่ต้องพึ่งพาแว่น 3 มิติ เหมือนที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ด้วยการใช้เทคโนโลยี RGB Pure Laser Projection ที่จะใช้เลเซอร์บริสุทธิ์ความเข้มข้นสูง ที่สามารถฉายแสงได้มากถึง 60,000 ลูเมน ภาพที่ได้จะมีความคมชัดสูง ขอบเขตสีที่กว้างกว่า และมีมิติภาพที่สมจริง แต่ด้วยขีดจำกัดของเทคโนโลยี ที่โรงหนังจำเป็นต้องมีเครื่องฉายที่รองรับทำให้คาเมรอนออกมาปฏิเสธแนวคิดนี้ด้วยเหตุที่ว่า เขาไม่คิดว่านี่จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำได้ในระยะเวลาสั้นๆ ในขณะที่จอห์นแลนดาวโปรดิวเซอร์ของหนังก็พูดตรงกันว่า การใส่แว่นตา 3 มิติยังถือว่าเป็นประสบการณ์การดูหนังที่ดี สิ่งที่คาเมรอนและทีมงานเพิ่มเติมจากระบบ 3 มิติในอวตารภาคแรกก็คือ การถ่ายทำด้วยระบบ HFR หรือ High Frame Rate โดยการเพิ่มอัตรา frame rate เป็น 2 เท่า หรือ 48 เฟรมต่อวินาที จากการถ่ายทำหนังปกติที่ 24 เฟรม ซึ่งจะใช้เฉพาะฉากใต้น้ำและฉากแอคชั่น เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดและสมจริงที่สุด และฉากอื่นๆ จะถูกเปลี่ยนกลับมาใช้ภาพแบบ 24 เฟรมต่อวินาทีแบบปกติ เพื่อให้ได้อารมณ์ของภาพที่ยังคงเป็น cinematic อยู่ นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยี HDR หรือ High Dynamic Range เพื่อเพิ่มขอบเขตของสีสัน เติมส่วนมืดและสว่างในภาพ เพื่อให้ได้ภาพที่มีรายละเอียดและความลึกกว่าเดิม ด้วย 2 เทคโนโลยีนี้จะทำให้อวตารภาคนี้ กลายเป็นประสบการณ์ใหม่ในการชมภาพยนตร์ที่ครบถ้วน ทั้งสีสันมิติที่สมจริง และดูเป็นธรรมชาติเข้าไปอีกขั้น ไม่ใช่เพียงแค่การนำภาพ 2 มิติมาแปลง ให้เป็น 3 มิติเหมือนหนังเรื่องอื่นๆ WetaDigital ทีมงาน Visual Effect จากภาคแรกกลับมารับหน้าที่ผสมผสานฉากใต้น้ำสุดอลังการ เข้ากับเทคนิค Visual Effect ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ โดยเฉพาะการจำลองแรงตึงผิวของน้ำ ผิวหนังของชาวนาวี และองค์ประกอบจุดอื่นๆในหนัง ให้ดูสมจริงและเป็นธรรมชาติที่สุด อันเกิดจากการทำงานด้าน Visual Effect ที่ซับซ้อน โหดหิน และใช้เวลานาน จนมีคาดการณ์ว่าแค่ 3 วินาทีในหนัง อาจต้องใช้งบประมาณสูงถึง 100,000 เหรียญ หรือราวๆ 3,500,000 บาท เนื่องจากต้องทำแรงตึงผิวของน้ำให้ดูสมจริง และเป็นธรรมชาติมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีด้านการจัดแสง และการติดกล้องบนศีรษะ เพื่อจับจังหวะการเคลื่อนไหว และสีหน้าอารมณ์ของนักแสดงสำหรับการทำ motion capture จากภาคแรกมาปรับใช้ในหนังเรื่องนี้ด้วย หลังจากการถ่ายทำส่วนของ motion capture เสร็จสิ้นในปี 2019 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ทีมงานก็ได้เริ่มถ่ายทำ part Live Action ของนักแสดงต่อ แต่สุดท้ายกองถ่ายก็ต้องถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด และกำหนดวันฉายก็ถูกเลื่อนออกไปอีกด้วย เนื่องจากการระบาดของโควิด-19 ยาวมาถึงเดือนมิถุนายนปี 2020 กองถ่ายจึงได้เดินทางกลับไปที่นิวซีแลนด์ เพื่อเริ่มถ่ายทำกันต่อ จนเสร็จสิ้นในเดือนกันยายนปี 2020 แต่กว่าที่งาน Visual Effect ที่เริ่มเดินหน้ามาตั้งแต่ปี 2017 รวมทั้งงานด้าน Post Production และงานด้านอื่นๆจะเสร็จสมบูรณ์ ก็ต้องเรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด เพราะทุกกระบวนการเสร็จสิ้นก่อนวันฉายจริงเพียงแค่ 4 สัปดาห์ ตลอดช่วงเวลาการถ่ายทำ คาเมรอน ทุ่มเททั้งชีวิตกับงานนี้เพียงงานเดียว โดยไม่รับงานอื่นๆเลย โปรเจกต์นี้เคยเงียบหายจากกระแสข่าวฮอลลีวูดอยู่ช่วงหนึ่ง แม้เขาจะได้รับเสนอการกำกับหนัง ทั้งจาก Fox เองและค่ายอื่นๆ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่รับงานใดๆเลย เพราะเขาตั้งใจที่จะอุทิศชีวิตให้กับโปรเจกต์นี้เท่านั้น ผลจากการทุ่มทุนสร้างและใช้เวลาอย่างเนิ่นนาน ทำให้ตัวหนังมีทุนสร้างรวมอยู่ที่ประมาณ 350 ถึง 400 ล้านเหรียญ นับว่าเป็นหนังที่ใช้ทุนสร้างสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ สุดท้ายนี้ ถ้าอยากให้beartai BUZZ เจาะลึกเรื่องราววงการบันเทิงเรื่องใด คอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอได้รับความขอบคุณจากbeartai BUZZ